ผมอะอยากลองเล่นกับวิทย์ใช่ไหมครับแล้วคราวเนี้ยผมก็เลยเล่นเล่นกับวิทย์ แล้วคราวนี้วิทย์มันก็ตายผมก็เลยแบบบัฟปกติที่ผมเล่นกับมันตลอดอะฮะ
อ่ะมาแล้ว
ไหน suki ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรอเพื่อนอ่ะเพื่อนมาอยู่
พี่
ครับ
อ่ะคุยกันได้เลยเอ้ยเดี๋ยวต้องให้ฝั่งนี้เลือกก่อนอ่ะ เนื่องจากเราโดนทะเลาะวิวาทเนาะ suki จะเลือกเป็นนอกหรือในระบบสภาคะจะได้คุยกันถูกจุด
เออเดี๋ยวผมถามทางซิกนายก่อนได้ไหมฮะคืนนี้เราจะเล่นกันได้ไหมฮะ
อ่ะคุยได้
ก็ต้องเล่นแล้วล่ะครับ
คือ
ถ้าลงมือกันขนาดนี้
คือเพราะแค่ คำพูดที่ผมเล่นกับน้องทุกวันเนี่ยนะฮะ
อืม ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับ
อันนี้ผมไม่รู้ไงครับ อันนี้ก็น้องผมไง
มาก่อนพี่รู้มาก่อน
พี่รู้พี่รู้ปล่อยมานี่
ให้พี่ผมเล่าเหตุการณ์ก่อนได้ไหมครับ
น้องขอมาขึ้นมา
คุยกันดีๆนะพื้นที่สภา
มันเกิดอะไรขึ้นบางพี่ผมเพิ่งมา
เดี๋ยวค่อยไปเดือดกันข้างนอก
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับก็คือว่าคือผมอะอยากลองเล่นกับวิทย์ใช่ไหมครับแล้วคราวเนี้ยผมก็เลยเล่นเล่นกับวิทย์ แล้วคราวนี้วิทย์มันก็ตายผมก็เลยแบบบัฟปกติที่ผมเล่นกับมันตลอดอะฮะถามวิทย์ก็ได้ฮะเรื่องนี้ แล้ว
ครับ
ใช่ฮะแล้วคราวนี้ ก็มี พี่ที่มากับวิทย์ นะใช่ที่มากับวิทย์นะฮะเขาก็มาถามผมว่า เฮ้ยทำไมต้องบัฟอะไรขนาดนั้น ซึ่งปกติผมก็เล่นกับน้องแบบนั้นอยู่แล้วฮะ ผมก็เลย ถ้าพี่ไม่โอเคผมขอโทษครับอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะก็แทนที่ว่ามันจะต้องจบกันตรงนั้นแต่ พี่กลับควักมีดแทงผม
อืม
ใช่ครับ
อืมผมว่าถ้าเป็นผมผมก็คงไม่พอใจครับอยู่ดีคุณมาบัฟน้องผม
โอเคฮะ
ครับอยากเล่นเท่าไหร่ดีครับ suki
ถ้างั้นเล่นในสภา
ในสภานะโอเค
ครับ
อ่ะตกลงกันได้เลย
ไม่เลยว่าเรามีแค่นี้เหรอ
น่าจะ แค่นี้พี่
ยังไงฮะ
เออเล่นไงดีครับ peak time พรุ่งนี้
ได้ครับ
นะครับเล่นเท่าไหร่ดีครับ
อยู่ไม่นี่อยู่ไม่นี่
อะไรนะฮะ
เดิมพันเท่าไหร่ดีครับ ให้ suki เปิดก่อนเลยครับ
สัก3 ล้าน 5แท็กไหวไหมครับ
3 ล้าน 5แท็กเหรอฮะ ขอเป็น สัก1.5 ล้านได้ไหมฮะสองแท็ก
1.5 ล้านสองแท็กเอาเอ๋อด้วยได้ไหม
แต่เราเล่น peak time ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ peak time อย่างเดียวครับ
อ่ะโอเค ในส่วนนี้เดี๋ยวสภาจะตกลงให้นะครับ เดี๋ยว
อ่าครับ
ถามนะครับ
ครับผม
69กับ suki นะครับเหตุผลในการทะเลาะวิวาทครับ
ไม่พอใจเรื่องคำพูด
โอเค ไม่พอใจเรื่องคำพูด เงินเดิมพันครับ
1 ล้าน 2แท็กครับ
เอาปะพี่
พี่จะเด็ดทันไหม
พวกมึงเอาเลยกู อันนี้เรื่องพวก
ให้รักเลือกเลย1 ล้านพอปะ
โอเค
เออพี่รักเลือกเลย
กติกา
ล้านก็ได้เอา
อุ้มเอ๋อ
สองแท็กเอาเอาเอ๋อด้วย
ได้ครับ 1 ล้าน 2แท็ก เอากี่เออดีครับ5ไหมครับ
ถ้าล้านเดียวผมขอห้าเอ๋อด้วยนะ
suki ว่าไง
แล้วถ้า1.5 ล้านล่ะฮะ
ล้านห้าก็5เออเหมือนกันครับ
โอเคฮะ งั้น1 ล้าน 2แท็กแล้วก็อีกห้าเอ๋อครับ
โอเคครับ
จำนวนไฟขั้นต่ำครับ ต่อวัน
3ไฟต์ต่อวันครับ
3ไฟต่อวันจำนวนคนขั้นต่ำครับ
สามไฟต์ต่อวันใช่ไหมฮะ
ครับผมก็
ครึ่งหนึ่งก็ได้ฟุก
ครึ่งหนึ่งครับ
ซึ่งหนึ่งของsixty nine มีสมาชิกแก๊งกี่คนครับ
มี
10คนนะครับ
มี10คน suki มี25ทีนี้จะตกลงกันว่าไงครึ่งหนึ่ง
เอาเป็น10 11คนก็ได้ครับสภา
โอเคครับ ขั้นต่ำทั้งสองแก๊งนะครับ11คนนะครับ cooldown ครับ cooldown ออกคุก cooldown
เอาครับ
เอาครับเอา
โอเคครับ ตามกฎประเทศทั้งคู่นะครับ
ครับ
ผม
ได้ครับ
กฎการปล้นครับ
ตามกฎประเทศเลยครับอันนี้
โอเคครับ
อันนี้คือปล้นแล้วไม่ได้อุ้มต่อใช่ไหมปล้นแล้วต้องทิ้งใช่ไหม
ใช่อ่ะเมื่อกี้สภาว่าไงนะครับ
โอเคครับ
ปล้นแล้วทิ้งนะครับ เป็นการปล้นแล้วไม่ได้อุ้มต่อนะ เอาอย่างนั้นใช่ไหมครับ หรือว่าจะปล้นแล้วอุ้มต่อกันเลย
ปล้นแล้วอุ้มต่อไปเลย
งานปล้นเลย
ปล้นแล้วอุ้มต่อดีกว่านะหมี
โอเคครับ
เออ ผมว่าปล้นแล้วทิ้งดีกว่า
ได้ครับปล้นทิ้ง
ได้ครับ
โอเคถ้าปล้นแล้วเป็นทิ้งนะครับ ได้ครับ ระยะเวลาในการเล่นครับ
peak time ครับ
6 โมงเย็น
6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ปล้นแล้วทิ้งมันจะเออได้เหรอวะ
6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
เอาไปต้องปล้นก็ได้พี่
นั่นแหละพี่ มันก็เออได้แหละ มันแล้วแต่เราพี่ว่าเราจะไง
ใช่
ถ้าจะอุ้มไม่ต้อง
เออระยะเวลาเริ่มใช่ไหมฮะ
ครับ ก็6 โมง
วันที่4ครับ peak time 6 โมงถึงเที่ยงคืนครับ แล้วหลังลีก็เข้ามาฟาร์มได้ปกติเลย
เราจะเล่นกี่วัน
โอเคฮะได้ฮะ
2 วันปะก็2 วัน
4 กับ 5ไง
ก็คือจะ
เออหรือ
เป็นไฟแรกแล้ว
หรือ
แต่ว่า
หรือว่าทาง69จะ2 วันฮะ
2 วันได้ครับ ถึง5ก่อนก็จบได้ครับ
โอเคฮะถ้างาน2 วันดีกว่าฮะ
โอเคครับ การตัดสินผลแพ้ชนะก็คือใครถึง5ก่อนถือว่าชนะนะครับ
ครับ
ครับผม
โอเคครับพี่เจเด็ดทวนให้หน่อยครับ
ครับผมเงินเดิมพันนะครับจะเป็น1 ล้านนะครับ2แพ็คนะครับ
เก็บตัวหลุดนอกเวลาไหมครับ
ถ้าภาพรบกวน shouting ให้ผมหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ยิน
ครับผม
อ่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค
เงินเดิมพันนะครับ1 ล้านกับอีก2แพ็คนะครับผม
ใครมีข้าวป่ะพี่
5นะครับจำนวนการไฟนะครับขั้นต่ำ3ไฟต่อวันนะครับ แล้วก็จำนวนครึ่งหนึ่งของแก๊ง6 91 คน suki 11 คนนะครับ
หมอ
ครูดาว
ใช่ครับ
ออกคุกก็กฎประเทศ แล้วก็ครูดาวคนนะครับปล้นตามกฎประเทศปล้นแล้วทิ้งนะครับ ก็ระยะเวลาเล่น2 วันนะครับ ช่วง peak time 6 โมงเย็นถึงรีหลังรีก็เข้ามาฟาร์มปกติถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ ถ้ามีตัวหลุดก็ฟาร์มกันปกตินะครับ จะเล่นแค่ช่วง peak time
ครับผม
ทุก
ครับ
อุ้ย
โคตรหักมุมเลย NPC มาต่อย
อะไร ทุกครั้งที่มีการ fight นะครับ อย่าลืมส่ง
มีใครมีเพนปะ
ดีเดให้สภาด้วยนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับ เล่นบนพื้นฐานความ fair play นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ไปพี่ไป
ไป
ครับ